สวัสดีค่ะพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้ายนิลุบลลำเพลิน Official ค่ะ
เราไปดูแลนักศึกษามานะ
นั่นไปคาราโอเกะอีกแล้ว หาเลี้ยงได้เข้าบ้านอีกทีเจ้า
คาราโอเกะอยู่ใส่
เงินซื้อนมเขาบ่พอแล้วว่ะ
นั่น
โอ้
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซะแล้ว
เราไปให้ทุนการศึกษาเขา
เอาว่าทุนการศึกษา
ประวันเน็กเอาเน็กเอารอบพุ่นน่ะ
โอ้ยอย่าให้อย่าให้ บอก
ที่เราไปมาเราก็จะเป็นทำนองนี่ล่ะ
นั่นเห็นบ่ค่ะแม่นบ่ค่ะ
ตรวจมาขันกันแบบนี้ล่ะกอดกอด นี่แต่เป็น
ว้ายหลักฐาน
เก๋บ่ร้านคาราโอเกะ
มันเป็นร้านคาราโอเกะว่าจัน
โอเกะอยู่เลยเออ
โอ้ยกำลังกินของธรรมดานี่ล่ะ
เอ้ยมันน่ะมีตู้เตี๋ย
เป่าส่งเป่าเซ็กนี่ร้านคาราโอเกะ
เป่าแซกว่ามันเป่าเสกโอ้ยแซกแซกว่ามันแซกจังซี่แล้ว หาเลี้ยงได้เข้าบ้านอีกแล้วเจ้า อันช่วงไหนพ่ออาชิตาหายไปโดนๆว่าต้องถามหาแล้วพี่น้อง แล้วกลับไปสำนึกผิดอยู่บ้าน2-3 อาทิตย์แล้วก็กลับมา
ขย้อนนี้หน่อยๆโทรไปแต่เช้าอ่ะ
ไปไหน
รายงานข่าว
แสดงว่าแก๊งยุโรปนี่คบบ่ได้แล้ว
แกงยุโรปก็บ่ได้
อีหน่อยโทร
ขึ้นแล้ว
อีหน่อยโทรไปแต่เช้าเนาะ
ยี่หน่อยใด
นี่แล้ว
ของเอียงอ่ะโทรหาผู้ใด
โทรหาเนาะ
ได้ไม่หนึ่งโทรมาหาไป
ไปยังไงอีกล่ะ
อ้าวแม่หนึ่งบอกว่าพ่ออาชิตะไปเข้าร้านคาราโอเกะแล้วพ่อชิตะบอกว่าให้แม่หนึ่งโทรมาหาแม่หน่อย
เออมี
ข่อยสิมีธุระเนี่ย
บอกให้แม่หน่อยโทรไปหาพ่อชิตะ
ข่อยสิโทรไปให้เจ้าด่าข่อยเฮ็ดหยัง
แล้วบอกว่าพ่อชิตะเป็นคนบ่อยแล้วโทรมาหาข่อย
เออเราบอกว่า
คนนี่
แล้วว่าเจ้านั่นอยู่ร้านคาราโอเกะ
เรื่องของเรื่องอยากหา
หาแข่งให้เจ้า
มันบ่เป็นร้านคาราโอเกะ
เออมันเป็นร้านหยัง
เดี๋ยวข่อยไปเบิ่งหลักฐาน
นั่น
โอ้
ซอมาเบิ่งอยู่ในนี่แล้วนะซอ
เป็นจังใดวะมีหอดหลักฐานทั้งคุณโอ้ยหน่อยๆโทรไปแต่เช้าเนาะ
มันโทรไปแล้วมันมาวางไหนหน่อย
อยู่สาย
เออก็ยืดตายืดสาย
มาเดี๋ยวนี้เลย
อ่านดู
มี
โอ้โอ้ข้าก็เมียกับ FC หลานนี่เลยเด้อ
เออซากเมียกับ FC ล่ะละทีใจวิวป่ะเจ้าไปเป็นพี่วางไหน
แม่หน่อยพ่อจะอยู่กับผู้สาวจ้า
เนี่ย
เพื่อนให้หนูโทรหาแม่ เพื่อนถ้าให้หนูโทรหาอุ๋งอิงแม่ว่าท่านโอ้
จะบ่อยแล้วโทรมาไปหยัง
ปุ่มบ่เจ้า
ข่อยยี่ให้โทรไปให้ด่าข่อยเฮ็ดหยัง
อวดว่าเจ้าอยู่ร้านคาราโอเกะแม่นบ่
เออเจ้าสิกวดว่าเจ้าไปร้านคาราโอเกะกับว่าโลดลูกเก
เจ้าบอกไป ได้ยังบ่ต้องลอยแล้วโทรมาหาข่อยดอก
ก็นั่นแหละข่อยที่ไปแยกอย่างกันเจ้าเที่ยข่อยก็ส่งวิดีโอให้เจ้าเบิ่งก็แล้ว
แสดงว่าจะมีเลสไน
เออเจ้ามีเดชจะได้เจ้ามีพิรุธ
เออ
ข่อยสิมีหยัง
หาเลี้ยงให้พ่อใหญ่ชิตะ ถือแข้งอีกแล้วได้กินก้อยฟันอีกแล้ว
เออ
เจ้าให้ข่อยโทรเพิ่นเจ้าให้เพิ่นโทรมาหาข่อยเฮ็ดหยัง
นั่นแล้วเจ้าให้เพิ่นโทรไปหาเราเฮ็ดหยัง
ข่อยสิให้โทรจะหาเจ้าให้หยัง
นี่เด้แล้วว่า พ่ออาชิตะเพิ่นให้หนูโทรมาหาแม่หน่อยพ่อชิตะเพิ่นอยู่กับผู้สาว
เออ
ตีสอง
เออ
เออที่บ่มาหลายๆมื้อน่ะเจ๊เออ
ตีสองสิแม่
สอง
มีตอนตีสองพร้อม
แล้วบ่รับบ่นอนเพราะว่าเราไปหาผู้หญิง
นั่น เรามาแล้วมานอนเราไปหาผู้หญิงมาสั
ก็บ่ให้ไปเฮ็ดธุรกิจได้บ่ลูกพี่
ธุรกิจหยังลูกพี่
เอาคนกลางคืนเนาะ
อ่า
ไปคุยเรื่องเครื่องเสียง
โอ้
บ่
เออที่ขายเครื่องเสียงให้เขา
สิใครเคียงเสียงให้เขา
เอานะ
เออเจ้าของร้าน
เครื่องเล่นเครื่องเสียงมันบ่ใส่มันบ่ใส่
เอา ก็เขาเปิดร้านอาหารแหม
บ่แม่นข่อยเห็นทุกเทื่อที่จะไปนั่งอยู่ในตักนี่
นั่นนั่น
ตักนี่
ต้องแม่ขาพร้อม
มีอยู่ในข้อกับ
เออ
ตักสองข้าง
ทั้งนางตักทั้งกอดข้อเอาเจ้า
อันนั้นเขามาหยอก
เขามานวดตัวเจ้ากับว่านวดตัวไอ้
นั่งค่ะเอานมจูดังอยู่กับ
มีอันนางข้าพนมจูดังพร้อม
แม่น
อุ๋งเอียง เฉลยแล้วพ่อชิตาลอยไปอีหลีลูก
กูเห็นเบิดแล้วนะ
เอียงก็ลูก ลาหัวจะโดนแล้วนั่งว่า
ข่อยลง TikTok ให้เบิ่งเบิดแล้วข่อยบ่มีความลับจากเจ้าหรอก
เออ
คนอื่นเขาเห็นแล้วเขาเปิดเผยก็เลยต้องเปิดเผยตามนะ
เออก็เลยต้องแอบว่าเป็นแบบ
แม่น
ไปนั่นไปนี่
ปกติถ้าอยู่ผู้เดียวก็บ่เปิดเผยดอก
อันนั้น
ซ่อนเงิน
ซ่อนเงื่อน
เออ
โอ้เรามันเป็นคน ซ่อนเงื่อนเหรอ
ติดตามใน TikTok นะไม่มีความลับเลยนะ
เอ้ย
ถ้า TikTok ให้ลงนะ
<laughs> ถ้าที่ต่อให้ลง ทำไมจะไปขายเครื่องเสียงให้ไหมทำไมเขาใส่เสื้อตัวน้อยจัง เขาขายเสื้อหมาด้วยเหรอ
โอ้เขากันดูแลลูกค้าเขาเนาะ
เขาขายเสื้อหมาเขาก็เลยแบบใส่เหรอ
เงินบ่พอ
เอาไปซื้อเอาไปขาย
กางเกงเหลือเสือบ่พอเคยได้ยินบ่
<laughs> กางเกงเหลือเสื้อพอ
โอ้ย
พอที่ตายให้เงินเขาหน่อยเขาเลยซื้อได้ทำนั้นได้หน่อย
เขาเลยเสื้อแต่ตอนซ้ำนั่น
แมน
กางเกงเหลือเสียบ่พอพี่น้อง
โอ
ต้องให้หลายกว่านั้น
้ ไฮไลท์ว่านั่นเนี่ยเขาได้เสื้อเสียตัวใหญ่ๆใส่เนี่ยบางเนี่ยมันเสียหมาเนาะฮานมอ่อนตอนอยู่มันเสียอิ่งเว้ย
คือยางมาแต่ละเทือเนี่ยหน้าเวทีมาแหลกเงินนำไปหน่อยเป็นหมื่นพุ่นเด้
นั่นมาเรียกเงินทีละเป็นหมื่น
แมนออกไปหน้าเวทีเบิร์ดซุมื้อ
เอาข่อยคือบ่เคยได้จักบาท
น่า
อ้าวบัดนี้เป็นประเด็นกับข่อยแล้วล่ะว่ามันกับคนอื่นแล้วล่ะ นั่นนั่งเบิ่งอีกแล้ว โอ้ยไปยี่เฒ่าเจ้าเล่ห์เอ้ยน้องเออ
ก็บอกว่าก็ลง TikTok ให้เบิ้งเบิด
กันย้อนว่าอุ้งอิงรู้ชื่อดอกเจ้าก็เลยลงอ่ะ กันย้อนบ่มีคนรู้เจ้าก็บ่ลงดอกนิสัยอ่ะ
คนเมาเซ็นเราได้ไหม
<laughs> เป็นบ้าแล้ว
พอไปมากก็เซ็นยืดแล้วบัดนี้ก็มานวดมาคั้นกันอยู่บัด
นะ เซียนเยืดปะนี่
เสร็จ เสียเสร็จ
เริ่มแล้วเริ่มแกล้งบ้าแล้วหาทางออกบ่ได้แกล้งบ้าแล้ว
แบกของไหล
เออแบกยัง
แบกถุง
แม่ดอกคนเดียวคนจะมาแบกมื้อนี่ล่ะ
<laughs> เออหมอก็ได้แบกมื้อนี้สิแม่
มาเป็นไรจางเลยนวดเลยเห็นบ่
น่ะทั้งตัวมีพิรุธ
เอาจนหลอนนี่เลยเนาะ
เอ้ามันบ่ธรรมดาดอกสาวน้อยอ่ะ เข้ามาแล้วมันรวมตัวแล้วตัวพี่
เออ มีความสุขว่าล่ะ
มีความสุขตัว
จากก่อนมันก็เนาะ
ฮะ
ล่องก่อนใด
<laughs> อย่าเปลี่ยนเรื่อง ซอยกูก่อนเปลี่ยนเรื่องให้กูแน่ติ
ใส่ว่าไอ้อีหล่ะ
อันหายจากลูกไปนี่บ่ไปใส่ได้อันผู้เลี้ยงสาบลาบอยู่
นั่น เลี้ยงแซ่บลาบผู้หนึ่งตักใส่ผู้หนึ่งตักขวาผู้หนึ่งฟาดข้อบ่
แมน แมน แมน
ผู้หนึ่งเอานมนวดดังอยู่บ่มี
ว่าปวดตะขี้
คุณไม่สามารถลงได้คุณผิดกฎชุมชน
เออโอ้สิลง TikTok กัน
ภาพนี้
แล้วบ่ลงดอกแต่เราเอาภาพนิ่งมาให้เบิ่ง
เย้
เออ
เห็นว่าเอาให้เบิ้งเห็นไหม
แล้วบ่ลง TikTok แต่เราเอาภาพนิ่งมาให้เบิ่ง
นั่น
เห็นบ่อยเพียงนี่
สักพักโทรศัพท์พญาชิตาดังกลับบ้านนะพรุ่งนี้
ใช้งานหนักป้าจนต้องป้าวันมานวดให้
เอ้ยเสียดไหมเสียดไหม
เปลี่ยนเรื่องจีพะเปลี่ยนเรื่องจี โอ้ซอยกันดีเนาะ
โซก็เป็นผู้จัดการอยู่
เออเออเออย่องเอาย่องเอา อย่าให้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  เขาบอกจะมีหนึ่งอย่าให้
มาแบบไหนนี่
อย่าให้อย่าให้
โอ้
อย่าให้อย่าให้ เอาแค่อุ้งอิงโทรหาซอซื้อบ่ต้องย่านอย่าให้อย่าให้ ติฮะ แล้วบ่ได้ให้ติ โอ้
เอาแบบผู้จัดการ
แต่เป็นคนหน้ายากติ
เอาสิต่อคิวอยู่นี่ประวัน
หาหมอไปหมอเปียไปนี่ จักเครื่องชั่วโมงตัว
<laughs>
นวดไปนวดมาหมอเบาหวานขึ้นบ่ไหวเด้
นวดไปนวดมาความดันหมอขึ้น
ความดันหมอขึ้น
ได้ผัวหมอ
นี่เราไปนวดอยู่ขอนแก่นเนาะ
เออ
นวดไปนวดมาบ่
หมอเราเป็นเบาหวานมาเนี่ยบัดหมอเอายาพิษให้เรากิน
เออ
หมอเอายาพิษให้เรากินเราเอายาความดันยังไงเรากิน นวดไปนวดมาลมตึงนวดแม่
เจ้าไปโทษ
ความดันเรา ความดันเราต่ำ
ผิดปกติ
ในหนึ่งโทษเอิน1669มารับ
<laughs> สรุปแล้วซุปเป็นนวดได้ปัวเอาหมอ
เอาเรื่องจริงนี่
เอามันก็เกิดขึ้นได้หมดแล้วเนาะ
กำลังนวดลูกค้าอยู่ดีๆลมตึงรถหมอ
<laughs>
อันนี้เราบ่ตึงดอกเพราะว่าเราแข็งแรงอยู่ครับ
เราของแท้อยู่แล้ว
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อสาวทำยังแตกๆได้หามาแรงแล้วเอาเด้อ
เอาเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
220,000แล้วเอา
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเอาตามนั้นแหละค่ะซ้อ
เออสาวทำยังใจแตก
ตามนั้นแหละค่ะซ้อตามนั้นเลย
สาวทำยังให้อยู่ใส่
สาวสำไยใจแตก
สภาพสาวทำยังมันนี่คือสิบโมมแรงไหม
<laughs> มาบอกกันไปคลิปหลังกันไปดอกเดี๋ยวเราไปส่งน้องอุ้งอิงน้ำกันค่ะ
ตีห้ามาแล้ว